มันก็จะเหลือกินพอตอนเย็นพอดีค่ะ
พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกะหล่ำปลีโร พันด้วยสาหร่าย เอาไว้ทานกันนะคะ เช้าๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ เราไปเดินเก็บผักกันก่อนเลยนะคะ แปลงกะหล่ำปลีที่บ้านพรผู้สร้าง มีกะหล่ำปลีที่กำลังเก็บได้เพียบเลยค่ะ เลือกตัดเฉพาะหัวที่ได้ที่แล้วนะคะกะหล่ำปลีที่บ้านพรผู้สร้าง เป็นกะหล่ำปลีไร้สาร ปลูกด้วยอินทรีย์ 100% ค่ะ นอกจากความปลอดภัยแล้ว ความอร่อยก็ไม่เป็นรองเลยนะคะกะหล่ำปลีที่บ้านพรผู้สร้าง มีรสชาติหวานกรอบ เอาไปทานสดก็อร่อย เอาไปต้มก็อร่อยค่ะ หลังจากเก็บกะหล่ำปลีจนได้ปริมาณที่พอใจแล้ว ก็นำไปเข้าครัวกันค่ะ กะหล่ำปลีมาถึงครัวแล้ว เราก็จะเอามาหั่นแล้วนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดประมาณ 2-3 น้ำ เพื่อไล่เศษดินและเศษทรายออกไปให้หมดค่ะ เราจะราดน้ำผ่านเป็นน้ำสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วไปตั้งเตา ต้มน้ำกันเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดดีแล้วก็ใส่ผักลงไป ใช้กระชอนกดให้ผักจมน้ำค่ะ เมื่อผักเริ่มนิ่มดีแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยนะคะ ผักที่ใส่ไปเริ่มนิ่มแล้วค่ะ ตักกันขึ้นมาเลย เราจะตักผักขึ้นมาพักไว้ในกระชอนหรือตะกร้านะคะ ปล่อยทางนี้ลวกผักกันไปก่อน เราไปหั่นไก่กันดีกว่าค่ะ ใช้อกไก่หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วสับให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ในอ่างผสม ส่วนสาหร่ายเราก็จะนำมาตัดเป็นเส้นๆค่ะ สามารถวางซ้อนกันได้ 3-4 แผ่น แล้วตัดทีเดียวได้เลยค่ะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆจนหมด ตัดหมดแล้วก็จะได้สาหร่ายเป็นเส้นๆ เอาไว้พันค่ะ แล้วเราก็จะไปหั่นแครอทกันต่อค่ะ ขั้นแรกก็ฝานบางๆ จากนั้นหั่นเป็นเส้นๆ แล้วนำมาตัดทอน ให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆ แบบนี้เลยค่ะ นำแครอทที่หั่นแล้วใส่ลงไปในอ่างผสมที่มีไก่สับเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ไปตำเครื่องกันดีกว่าค่ะ นำเม็ดพริกไทยมาบดให้ละเอียด เมื่อละเอียดดีแล้ว ก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ตำให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมาใส่ในอ่างผสมคลุกเคล้าจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส นวดให้เข้ากันดี จากนั้นใส่ไข่ลงไปประมาณ 2 ฟองค่ะ นวดให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อเข้ากันดีแบบนี้แล้ว เราก็จะนำวุ้นเส้นมาใส่ลงไปค่ะ วุ้นเส้นที่นำมาใส่ควรจะตัดทอนก่อนนะคะ การตัดทอนจะทำให้วุ้นเส้นเส้นไม่ยาวจนเกินไปค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาห่อกันแล้วค่ะ ใส่ไส้ลงไปในผัก จากนั้นก็ทำการม้วน จบด้วยการพันด้วยสาหร่าย เพียงเท่านี้เราก็จะได้โรลที่สวยน่ารับประทานแล้วค่ะ น้องๆโฮมสคูลมาช่วยกันทำทีละอันทีละอัน น่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักทั้งคนทำ น่ารักทั้งผลงานเลยนะคะ ห่อกันจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เรามาเริ่มแกงกันเลยค่ะ นำรากผักชี พริกไทย กระเทียม ไปตำให้ละเอียด จากนั้นก็นำมาผัดในหม้อค่ะ เครื่องสุกแล้วก็ใส่ไก่ลงไป คลุกให้เข้ากัน จากนั้นรอให้ไก่สุกสักครู่ ไก่สุกแล้วก็เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันด้วยเกลือก่อนนะคะ คนจนเกลือละลาย จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ ปรุงรสแค่นี้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำโรลที่ห่อไว้มาใส่ลงไปในน้ำซุปค่ะ ค่อยๆหยิบใส่ลงไปทีละตัวทีละตัวเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวโรลของเราแตกนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องเบาไฟด้วยค่ะ เพราะน้ำที่เดือดจัดก็อาจทำให้สาหร่ายของเราแตกออกมาได้ค่ะ เราจะใส่แครอทลงไปแซมด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะตั้งเอาไว้จนกว่าจะสุกค่ะ เมื่อสุกดีแล้วเราจึงจะคนได้นะคะ หลังจากนี้ปล่อยให้น้ำเดือดสักครู่ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยดีแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ ดูสิคะ ฝีมือของน้องๆเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ นอกจากความสวยและความน่ารักแล้ว รสชาติก็ดีด้วยนะคะ ใกล้ถึงเวลาทานอาหารแล้ว เรามาตักใส่ถ้วย เอาไปเสิร์ฟตามสำรับกันเลยดีกว่าค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เราจะทานเหมือนกันทุกสำรับเลยค่ะ โดยในสำรับจะมีสมาชิกประมาณ 5-6 คน ซึ่งในสำรับวันนี้ก็จะมีแกงต้มจืดผักโร ปลาชิงชังทอด คลุกน้ำตาล ผัดพริกผักรวม น้ำพริกและผักสด และนอกจากนี้ก็ยังมีขนมหวาน อย่างเฉาก๊วย เอาไว้ทานกันด้วยนะคะ ถ้าทุกๆท่านชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ